สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้สัก งานเคลือบสีวอลนัทนะครับ ทรง CZ Standard นะครับ ทรงที่ลูกค้าเลือกมา ตัวนี้ใส่ชุด CZ มีมีแม็กนะครับ เสื้อ ยี่สิบห้า มิลลำ สิบหก มิล เหลือร่องให้พร้อมใส่นะครับ พร้อมแกะลาย หน้าหลัง ครอบแกงรูครอบแม็กสีดำนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจหรือ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับ ราคาเบาๆเหมือนเดิมครับ
Niggas in my grill tryna phase me.